จี พี เอ็กซ์
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการรถสปอร์ตคลาสสิกในประเทศไทย หลังจากที่ จี พี เอ็กซ์ ได้เริ่มต้นเปิดตลาดรถสปอร์ตคลาสสิกรุ่นแรก Legend สองร้อย ปี สองพันสิบห้า หรือ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้นก็ได้มีการพัฒนารุ่นอื่นๆตามมาเช่น Legend Gentleman สองร้อย Legend หนึ่งห้าศูนย์ เอส และก็ล่าสุด Legend สองห้าศูนย์ Twin เปิดตัวครั้งแรกวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ที่ Hard Rock Cafe ใจกลางกรุงเทพมหานคร โดยมีราคาเริ่มต้น เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท จากนั้นอีกหนึ่งปีต่อมา Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู ก็เปิดตัวเข้าสู่ตลาดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาพิเศษในช่วงเริ่มต้น เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาปกติก็คือ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท นับถึงวันนี้ตระกูล Legend ของ จี พี เอ็กซ์ เปิดตัวมาแล้ว ห้าถึงหก ปี ก็ปรากฏว่าทำสถิติการขายไปได้สูงสุดมากกว่า ห้าหมื่น คัน สูงสุดอันดับหนึ่งของเมืองไทย โดยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปีที่ผ่านมานั้น ทำตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น สี่พันสามร้อย คัน โดยมี Royal Enfield ตามมาอันดับที่สอง สามพันหนึ่งร้อย คัน ขณะที่ Kawasaki ตระกูล ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดห้า ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ รวมถึง ดับเบิลยู แปดร้อย ขายได้รวมทั้งสิ้นประมาณ หกร้อย คัน ก็จะเห็นได้ว่ายอดขายของ จี พี เอ็กซ์ ในตระกูล Legend นั้นทำสถิติสูงสุดอันดับที่หนึ่งมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา ห้าหก ปีที่ผ่านมา โดย Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู ทำสถิติการขายสูงสุดเมื่อปีที่แล้วกว่า สามพัน คัน ต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่ Royal Enfield ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีการเปิดตัว Meteor สามห้าศูนย์ ผ่านมาแล้วหลายเดือนทำตัวเลขการขายไปได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันเท่านั้น สืบเนื่องจากว่าราคาค่าตัวของมันนั้นอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถ้าเปรียบเทียบราคากับ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู ที่วางไว้ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็จะเห็นว่าถูกกว่ากันเกือบครึ่งหนึ่ง และในขณะที่ Meteor สามห้าศูนย์ เป็นเครื่องยนต์สูบเดียว สามร้อยห้าสิบ ซีซี แต่ว่า Legend สองห้าศูนย์ Twin ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นสองสูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ดังนั้นนี่คือจุดเด่นที่เป็นแต้มต่อสำคัญของ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู นั่นเอง โดยเครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นบล็อกพื้นฐานเดียวกันกับรุ่นของ Rebel สองห้าศูนย์ ในอดีต ระบายความร้อนด้วยอากาศและ oil cooler ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเปรียบเทียบกับ Meteor สามห้าศูนย์ ก็จะเห็นว่าทำได้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น จุดขายสำคัญของ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการติดตั้ง Upside Down หน้า ที่มาพร้อมกับดิสเบรกหน้าคู่ ข้างละ สอง ลูกสูบ พร้อมสายเบรกแบบสเตนเลสถัก ให้ความโดดเด่นสวยงาม ดูแล้วคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างยิ่ง บวกกับโช้คอัพหลังคู่แก๊สของ วาย เอส เอส G Series กระปุก sub tank สีทอง แยกห้องระหว่างแก๊สไนโตรเจนกับน้ำมัน ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ พร้อมด้วยการปรับสปริง preload ได้ด้วยแบบเกลียว strut นอกจากนี้แล้วยังมีโซ่ อาร์ เค ห้าศูนย์สอง แบบ O-ring ให้เสียงเงียบและใช้งานได้ทนทานยาวนานเป็นอย่างยิ่ง ความแตกต่างระหว่าง Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู กับรุ่นแรกก็คือ การออกแบบ Handlebar ทรงใหม่ พร้อมตุ๊กตาแฮนด์ขณะที่แฮนด์เดิมนั้นเป็นแบบแฮนด์จับโช้คอัพสไตล์คาเฟ่ เบาะนั่งเป็นแบบคลาสสิก ปรับมิติการขับขี่ให้นั่งสบายมากขึ้น เดินทางไกลไม่เมื่อยล้า และยังสามารถปรับเปลี่ยนทรงของแฮนด์ได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบเพราะว่าจะเปลี่ยนแฮนด์สั้นแฮนด์ยาว แฮนด์หมอบ แฮนด์แต่งทำได้เต็มที่ครับ กระจกมองหลังเดิมนั้นติดปลายแฮนด์แต่ว่าตัว Mark ทู เป็นการออกแบบกระจกทรงใหม่ ให้ความคล่องตัวในการใช้งาน ขับขี่ซอกแซกในเขตเมืองได้ดียิ่งขึ้น ถังน้ำมันนะครับมีการออกแบบโลโก้ Legend ใหม่ เป็นแบบ สาม ดี Emblem มียางแก้มถัง เป็นสไตล์ของ Sport Classic อย่างแท้จริง จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของชุดเรือนไมล์ทรงกลม Full Digital แอล ซี ดี แต่ว่ามีสีสันสวยงาม รวมๆแล้วนะครับ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู ก็สามารถครองใจผู้ใช้คนไทยที่ชื่นชอบสไตล์ของ Sport Classic ได้เป็นอย่างดี ตัวเลขการขายเมื่อปีที่แล้วกว่า สามพัน คันนั้น บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา แต่อย่างไรก็ตามในช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ ปัญหาของโควิด สิบเก้า ทำให้กำลังซื้อรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆในประเทศไทยตกลงอยู่พอสมควรทีเดียว ดังนั้น จี พี เอ็กซ์ จะได้มีการจัดโปรโมชั่น รับสิทธิ์การจองรถมอเตอร์ไซค์ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู ผ่านทางออนไลน์ เว็บไซต์ จี พี เอ็กซ์ ไทยแลนด์ ดอท คอม รับฟรีทันทีครับ Voucher ส่วนลดแทนเงินสด ห้าพัน บาท พร้อมทั้งฟรีทะเบียนและพรบ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ย้ำนะครับว่าเป็นการรับสิทธิ์การจองรถผ่านทางออนไลน์เท่านั้น ที่เว็บไซต์ จี พี เอ็กซ์ ไทยแลนด์ ดอท คอม รับ Voucher ส่วนลดแทนเงินสด ห้าพัน บาท พร้อมทั้งฟรีทะเบียนและพรบด้วย เพื่อเป็นการกระตุ้นตลาดในช่วงเวลานี้ให้มีความคึกคักมากยิ่งขึ้น สำหรับ จี พี เอ็กซ์ Legend สองห้าศูนย์ Twin และรุ่นที่ผ่านมานั้น มีการส่งออกไปยัง สิบ ประเทศ นับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับที่ว่าสินค้าของคนไทยในเวลานี้ได้มีการกระจายไปยังหลายประเทศทั่วโลก นับเป็นความสำเร็จอันแท้จริงนะครับของ จี พี เอ็กซ์ กับยอดขายในช่วง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมาทำไปแล้วมากกว่า ห้าหมื่น คัน ซึ่งจุดเด่นของ จี พี เอ็กซ์ ในตระกูล Legend ที่ผ่านๆมาก็คือเรื่องของความคุ้มค่า คุ้มราคา กับออปชั่นต่างๆบนตัวรถที่ท่านได้ไป ไม่ว่าจะเป็น Upside Down ดิสเบรกหน้าคู่ เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง ระบายความร้อนด้วยอากาศและออยล์คูลเลอร์ สองร้อยสามสิบสี่ ซีซี มี หก เกียร์ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดของเดลไฟกับราคาค่าตัวเพียง แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็คงต้องเอาใจช่วยสำหรับสินค้าแบรนด์ของคนไทย ที่จะต้องต่อสู้ต่อไปกับค่ายมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น รวมถึงค่ายของอินเดีย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
G P X.